สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อน สำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ โฟกัสเศรษฐกิจ 16 กันยายนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นวันหยุดยาวเพิ่มเติมค่ะ ก็อย่างล่าสุดนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ย ท่านก็ได้ออกมาเปรยๆแล้วว่า เตรียมพิจารณาในส่วนของวันหยุดยาวเพิ่มเติม ซึ่งเบื้องต้นนะคะก็ได้กำหนดเป็นในเดือนตุลาคมหรือว่าเดือนหน้าที่จะถึงนี้ แล้วก็ท่านนะคะก็ยืนยันว่าถ้าจะมีการให้หยุดจริงก็จะมีการประกาศล่วงหน้า เพื่อที่ทุกคนนะคะจะได้วางแผนในการเดินทาง โดยเฉพาะการวางแผนในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ ทีนี้พวกเรานะคะก็ต้องมารอลุ้นกันว่าวันหยุดยาวรอบนี้จะเป็นไปในลักษณะหรือว่าเป็นในแนวทางไหน จะเป็นช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ หรือจะเป็นเสาร์อาทิตย์จันทร์ แล้วก็อย่างในช่วงเช้านะคะ ที่มีข่าวลือว่าเอ๊ะจะมีการกำหนดให้หยุดยาวในช่วงเดือนพฤศจิกายน อันนี้หน่วยงานก็ต้องกลับไปทำกันบ้านกันว่า ระหว่างหยุดเดือนตุลาคม หรือว่าหยุดเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแบบไหนจะดีกว่ากัน แบบไหนจะช่วยหรือว่าจะเป็นแรงดึงดูดให้ประชาชนเดินทางออกมาท่องเที่ยว ออกมาใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่ากันค่ะ ทีนี้การที่รัฐบาลนะคะประกาศวันหยุดยาวออกมาต่อเนื่อง ก็ต้องบอกเลยว่าส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะดิฉันก็ได้คุยกับคุณชัยรัตน์ไตรรัตนจรัสพันธ์ค่ะ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ซึ่งท่านนะคะก็ได้บอกว่าในส่วนของไตรมาส 3 เองเนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยถึงแม้ว่าจะฟื้นตัวได้บ้าง แต่ก็เป็นส่วนน้อยค่ะที่ฟื้นตัวหรือว่ากลับมาดำเนินกิจการได้ ซึ่งท่านนะคะก็ได้คาดการณ์ว่าในช่วงไตรมาส 3 เนี่ยน่าจะมีคนนะคะตกงานถึง 300,000 คน ซึ่งมากกว่าผลสำรวจเนี่ยที่ท่านได้เคยคุยกับผู้ประกอบการไว้เนี่ยในช่วงกลางปีนะคะ ที่คาดว่าน่าจะมีการเลิกจ้างในจำนวน 100,000 คน แล้วก็ ในช่วงนั้นนะคะที่ท่านได้ทำผลสำรวจเอาไว้เนี่ยก็คือว่าผู้ประกอบการ 8% เนี่ยจะลดพนักงานลงทำให้คาดการณ์ว่าจะมีพนักงานนะคะถูกให้ออก 2.4% หรือคิดเป็น 100,000 คนตามที่เราได้พูดกันไปแล้วเมื่อกี้ และที่น่าติดตามก็คือมีผู้ประกอบการถึง 30% ค่ะที่ยังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าจะปรับลดพนักงานหรือไม่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่น่ากลัวเหมือนกันว่า ในปีนี้ค่ะอาจจะมีคนเนี่ยที่ต้องออกมาเตะฝุ่นหรือว่ามีคนตกงานเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นอีก ทีนี้นะคะท่านก็ได้ให้ความเห็นอีกว่าในช่วงไตรมาส 3เนี่ยถ้าผู้ประกอบการนะคะยังไม่สามารถกลับมาเปิดกิจการได้หรือว่าเศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวได้ช้าก็อาจจะมีการปรับลดพนักงานได้อีกเช่นกัน และท่านนะคะก็ยังได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับมติคณะรัฐมนตรีล่าสุดนะคะที่ได้อนุมัติวีซ่าพิเศษให้ชาวต่างชาตินะคะเที่ยวไทยระยะยาวแต่จะต้องคงมีการกักตัว 14 วันเพราะว่าเป็นไปตามมาตรฐานเกี่ยวกับการสกัดโควิดค่ะแล้วก็จะเริ่มมีผลนะคะในเดือนตุลาคมนี้ซึ่งเบื้องต้นนะคะหน่วยงานก็ได้คาดการณ์ว่าน่าจะมีรายได้เข้าประเทศเนี่ยถึง 1,200 ล้านบาททีเดียว ท่านนะคะก็ได้ให้ความเห็นเรื่องนี้เหมือนกันว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเพราะว่าจะช่วยให้กิจการหรือว่าธุรกิจเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวค่ะได้กลับมา มีรายได้เข้า ในส่วนของหมุนเวียนแล้วก็ยังช่วยให้ลูกจ้างได้มีงานทำต่อไป แต่ท่านก็บอกไว้ว่าถ้าจะหวังให้โครงการตรงนี้ค่ะมีผลที่ช่วยให้การท่องเที่ยวทั้งระบบหรือว่าตัวเลขรายได้ทั้งปีเนี่ยเหมือนอย่างที่เราเคยได้กัน2ล้านล้านบาทต่อปีเนี่ยกลับมาเป็นอย่างนั้นเนี่ยท่านมองว่ายากมากค่ะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้คือ เจ้าตัวโควิดเนี่ยยังเป็นปัจจัย ถ่วงสำคัญแล้วก็ไม่ใช่แค่ไทยที่ได้รับผลกระทบทั่วโลกค่ะได้รับผลกระทบหมดนักท่องเที่ยวหลักๆของเราไม่ว่าจะเป็นจีนยุโรปก็ได้รับผลกระทบบางประเทศเนี่ยก็ยังโดนโควิดรอบที่2บางประเทศเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำกิจการหรือว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจทางสังคมได้เลยซึ่งเรื่องนี้ก็ยังบอกว่าแม้ว่า Q3 เนี่ย Q2 Q3 ที่ว่าหนักแล้วเนี่ย Q4 เนี่ยก็ยังมีความหวังว่าอาจจะกลับมาสดใสได้แต่ก็ท่านก็ยังมีความเป็นห่วงว่า Q4 ที่คิดว่าจะกลับมาสดใสได้บ้างแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะกลับมาเป็นบวกได้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นของทางฝั่งเป็นผู้ประกอบการเป็นเอกชนเองว่าจากนี้ไปนะคะเราคงต้องติดตามว่าสถานการณ์ท่องเที่ยวหรือว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยจะกลับมาดีขึ้นได้ทันในช่วงไตรมาส 4 หรือไม่รวมทั้งต้องลุ้นว่าธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติได้หรือไม่แล้วก็ช่วยบรรเทาการเลิกจ้างนะคะได้มากน้อยแค่ไหนแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการโฟกัสเศรษฐกิจทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สวัสดีค่ะ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อน สำนักข่าว INN.